เออ
ค่ะ
วันนี้พี่เปิ้ลมีเรื่องราวอะไรมาฝากเราเห็นบอกว่า
โอ้ย
ตั้งชื่อเรื่องว่า
ค่ะ
บ่วงกรรมและคำสาปแช่ง
ใช่ค่ะ
พี่เปิ้ลเริ่มได้เลยนะ
เออยัง ค่ะยังตื่นเต้นอยู่เลยถ้ายังไงก็ขอสวัสดี เริ่มต้นใหม่นะคะขอสวัสดี พี่ท๊อฟฟี่ซอจูนแอดมินนะคะแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดเล่าผิดพลาดประการใดนะคะถ้าเกิดเล่าแบบวกไปวนมาหรือว่าเล่าเรื่องเดิมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ไม่มีปัญหา
เพราะว่า เรื่องนี้นะมันจะเปรียบเทียบก็เหมือนเป็นมหากาพย์เรื่องยาวเลยอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็คือค่ะ ก่อนที่จะเริ่มขอย้อนเล่าเรื่องเดิมเพื่อที่จะให้มันต่อเนื่องกับเรื่องนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่า เรื่องแรกนะ เล่าไปในวันพุธที่13ตุลาโดยที่แบบว่าไม่ได้นัดหมายใช่ไหมคะ
ใช
ไม่คือเราไม่รู้มาก่อนว่าเราจะเล่าวันไหน
่
เวลาไหนอะไรยังไงก็คือพี่ท๊อฟฟี่ก็เหมือนแบบว่าอ่ะเหมือนจับฉลาก รับโชคอย่างนี้นะคะก็คือวันแรกที่เล่าก็คือเป็นวันพุธที่13ตุลา2564ขึ้น7ค่ำเดือน11
ครับ ละเอียดมาก
EP ที่เล่าคือเป็น EP ที่ 17 ซึ่งใช่ค่ะ
17ใช่ไหมครับ
ซึ่งวันที่13มันตรงกับอายุของลูกเลี้ยงที่เสียก็คืออายุ13ปีเรามาย้อนฟังทีหลังแล้วยังตกใจเลยว่า มันเผอิญหรือเปล่าไอเราก็เลยแบบว่า เหมือนที่เคยโพสต์ไว้ว่าอยากเล่าเรื่องสองแต่ว่า แม่ก็ไม่ให้เล่าแฟนก็ไม่ให้เล่าเพราะว่าแต่ใจเราน่ะคืออยากเล่าให้มันเป็น วิทยาทานแล้วธรรมทานอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจที่จะส่งเรื่องสองเนี่ยกลับมาเล่าอีกทีหนึ่งแต่ว่าพอมันเป็นวันที่เป็น EP ที่17ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามันตรงกับวันเกิดของเราโดยที่แบบว่า มันก็ตกใจอย่างนี้นะคะว่าเอ๊ะทำไมมันเป็น EP ที่17แต่พอมาวันนี้อีกใช่ไหมคะ
เออ
มาวันนี้อีกก็คือพี่ท๊อฟฟี่ก็ไม่ได้โทรนัดหมายไม่ได้อะไรมาก่อนแล้วก็เพิ่งส่งข้อความมาตอนประมาณ
ใช่
6 โมงเย็นเราก็ไม่ได้ดูเพิ่งมาดูตอนอีกทีตอนประมาณ 3 ทุ่มกว่าซึ่งก็ไม่รู้ว่า รายการจะเปิดหรือเปล่า
ครับ
มันก็มาตรงอีกว่าวันศุกร์ที่17ธันวาคม 2564 ซึ่งมันก็ขึ้น13ค่ำก็คือเป็นมันจะโยงกันระหว่างเหมือนเรากับลูกเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออใช่ใช่
แล้ว
อ๋อ
ยิ่งมาตรงอีกทีคือถึงมันจะเป็นเดือนธันวาแต่ว่าถ้าเป็นเดือนไทยก็คือเดือนหนึ่ง ก็คือเป็นวันเกิดของเราอะค่ะ
ครับ
แล้วถ้าวันนี้ มันเป็น EP ที่26มันก็จะกลายเป็นว่า ตรงกับวันเกิดเราเลยคือ วันที่17เดือน1พ.ศ. 2526
อืม
คือตอนนี้เป็นอะไรที่แบบ เราก็ลุ้นว่าเอ๊ะเราจะได้เล่าหรือเปล่าเพราะว่า
เรื่องของตัวเลขมันเชื่อมโยงมันเกี่ยวพันกันเนาะมันถูกขีดเอาไว้เนาะ
เรา ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกบอกไม่ถูกอะค่ะว่าสงสัยมันจะถึงวาระกรรมที่ควรที่จะต้องเล่าเรื่องนี้อย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ค่ะขออนุญาตย้อนกลับไปเล่าEP ที่17ตอนที่2นะคะว่า สมัยก่อนใช่ไหมคะที่เราเคย ปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็คือว่ามันเป็นแบบนี้นะคะการปฏิบัติธรรมเพราะว่ามีคนที่เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมปฏิบัติกรรมฐานถึงรับขันธ์ห้า ขันธ์ผีหรือเปล่าก็ไปอ่านคอมเมนต์อยู่เงี้ยค่ะ
ครับ
คือขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะคือว่า มันเป็นการเล่าที่ต้องให้เรื่องมันกระชับขึ้นเราก็อาจจะข้ามในบางตอนอย่างนี้นะคะ
ครับ
คือการรับการแต่งขันธ์ห้าเนี่ยคือขอขมาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ก็คือขันธ์ห้าใช่ไหมคะขันธ์แปดคือการรับศีลนุ่งขาวห่มขาวแต่ส่วนกรรมฐานเนี่ยไม่ได้รับขันธ์อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
ทีนี้เสร็จปุ๊บณตอนที่เราไปหาคุณแม่ที่เราบอกว่าเรามีเหตุการณ์ที่ว่าเราจะต้องได้ไปปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยก็คือพอคุณแม่อันนี้ก็คือเล่า รวบรัดเลยนะคะพอคุณแม่ท้วงมาว่า เราทำแท้งเราก็ได้ปฏิบัติกรรมฐานพอปฏิบัติกรรมฐานเราก็ได้เห็นแต่ณวันปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย มีข้อแม้อยู่ว่า ตามหลักจริงๆเนี่ยตัวเราเนี่ยต้องปฏิบัติให้ครบ15วันต่อเนื่องเลยอะค่ะ
ครับ
ทีนี้คุณแต่ด้วยความที่เราไม่สะดวกคุณแม่ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเป็น อาทิตย์ละ1ครั้งก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็นับเป็น1ครั้งให้ทำให้ครบ15ครั้งได้ไหม แต่ปรากฏว่าเราทำได้แค่4ครั้งที่วัดใช่ไหมคะแล้วก็ไปปฏิบัติที่บ้านก็คือ ได้แค่5ครั้งอะค่ะหลังจากนั้นก็คือเราก็ไม่ได้ปฏิบัติอีกก็คือเหมือนเราผิดสัจจะนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ ขอย้อนอีกนิดนึงว่าใน EP ที่17ตอนที่2เนี่ย ก็คือ เราเนี่ยได้มีการอดีตชาติได้ไปทำกรรมกับทาสใช่ไหมคะว่าเราเห็นว่าเราเนี่ย เล่นชู้กับทาสด้วยกันซึ่งที่เล่าไปนี่คือทาสแค่คนเดียวแต่สิ่งที่เราทำกับเขานะ คือทาสทุกคนที่อยู่ในเรือนเลยนะคะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็น กับคนแรกใช่ไหมคะที่เราเอาไม้ไปแทงอวัยวะเพศเขา แล้วเราก็ ปัจจุบันเราก็ตกต้นมะม่วงใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ว เหล็ก มันก็เกือบที่จะแทงเข้าไปในอวัยวะเพศเราแต่ว่ามันจะอยู่ระหว่างอวัยวะเพศกับรูทวาร ใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่เรา ทำให้เราไม่มีลูกแต่เราก็คิดว่าเราอยากมีลูก ที่เป็นลูกเลี้ยงแต่ลูกเลี้ยงก็เสียชีวิตใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ค่ะก็อันนี้ก็คือรวบรัดนะคะถ้าใครอยากติดตามต่อก็คือขอ <laughs> มีทิ้งระเบิดเอาไปติดตามต่อ EP ที่17นะคะตอนที่ 2วันนี้ก็เลยจะเล่าในส่วนของบ่วงกรรมและคำสาปแช่งเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังได้รับกรรม
ครับ
ต่อเนื่องนะคะ ก็คือว่าการที่เราอดีตชาติเราเนี่ย ไปทรมาน ไม่ว่าจะเป็นทาส ไม่ว่าจะเป็นอะไร ภายในบริเวณบ้านเราเนี่ย ผลกรรมใช่ไหมคะณตอนที่ตอนนั้นเราได้ ตอนนั้นที่เรายังนิสัยแย่อยู่ยังเป็นนางร้ายอยู่อะค่ะ
ครับ
เราขึ้นไปข้างไปบนเรือนที่ไปอยู่กับท่านขุนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านขุนก็ให้เราเนี่ยถือบัญชีคุมข้าทาสบริวารทุกคนก่อนที่เราจะเป็นคนดีเราชั่วมาก่อนนะคะ 1ขโมยพระค่ะ ขโมยพระ2ขโมยทรัพย์สิน3ขโมยเงิน แปลงบัญชี ที่ท่านขุนเมตตาให้เราดูแล เพื่อที่จะเอาไปประเคนให้แม่
อืม
ที่เราบอกว่ามีอะไรเราหาให้แม่หมดแต่ว่าแม่ไม่ใส่ ตามที่เราพูดใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือ เวรกรรมที่เรามันเป็นบ่วงกรรมที่ติดมาบ่วงกรรมที่ มันยังไม่ถูกไขปริศนาคือ กรรมที่ทำตอนนี้คือกลายเป็นว่า มือที่เราเขียนบัญชีแล้วโกงเงินเขานะคะ ด้านขวาตอนนี้คือชา ตอนนี้คือชาเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ในส่วนของเราไปขโมยพระนี่ก็ทำให้มือชาเหมือนกัน ก็คือมันก็ยังเป็นบ่วงกรรมที่ตามกันมาอยู่ แต่ส่วน ความที่ เราไปทิ่มแทงไม่ว่าจะเป็นอวัยวะเพศหรือรูทวารหรือเราบังคับให้เขากินน้ำร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันณตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยอะค่ะ เรา ฆ่าตัวตายอยู่3 ครั้งอะค่ะโดยไม่มีสาเหตุ เป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนโรคซึมเศร้าอะค่ะ
ครับ
ก็คือ1เริ่มต้นจากการกินน้ำสบู่
อืม
2 ก็คือกินยาพารา กินเป็นกระปุกเลยนะคะ
ครับ
3ล่าสุดนี่ก็คือกินยาล้างห้องน้ำอะค่ะ ก็คืออ้วกออกมาเป็นคือมันไม่มีสีเลือดเลยอะค่ะ ตอนนั้นคือสมัยนั้นเราเรียนที่มหาลัยแต่ว่าเราอยู่ในช่วงของอยู่อำเภออู่ทองอะค่ะอยู่เข้าโรงพยาบาลเราก็จะมีประวัติตรงนั้น ก็คือสามารถเช็คได้อะค่ะว่าเรามีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลอู่ทองนะคะในตัวเมืองอำเภออู่ทอง ก็คือ เวลาเราอ้วกออกมาเนี่ยคือมันจะเป็นน้ำดำๆที่ไม่ใช่น้ำเลือดนะคะ ก็คือมันก็เหมือนเราให้เขากินยาพิษ
อืม
ให้เขากินดินให้เขากินทราย ค่ะ ก็คือปัจจุบันมาเราก็มีเกิดความเครียดแล้วก็ฆ่าตัวตายคือก็เหมือนกับการที่เขาทรมานแล้วเขาไม่อยากอยู่ในโลกนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ให้ตายให้ทรมาน
เสร็จแล้ว ใช่ค่ะเขาไม่
ให้มีชีวิตอยู่เพื่อทรมาน
ใช่ค่ะก็เหมือนที่เราไม่ให้เขาตาย เราต้องการให้เขาทรมานณปัจจุบันเขาก็ต้องการให้เราทรมานโดยที่ไม่ตายเหมือนกันค่ะ เพราะเราหาวิธีแบบ ทุกอย่างเพื่อที่ไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้วอย่างนี้นะคะ แล้ว กรรมที่มันเป็นบ่วงกรรมที่ยังจะต้องได้รับและยังไม่ได้คลี่คลายนี่คือณตอนที่เราทรมานทาสทุกคนเนี่ย เราทั้งเอาไฟจี้เอาไฟแทงเขาเนี่ยตีเขาสารพัดทำทุกอย่างเนี่ย ปัจจุบันนี่หน้าอกนะคะ หน้าอกทั้งสองข้างเลย มันจะขึ้นเป็น ไม่ใช่มะเร็งเต้านมนะคะแต่ว่า เป็นถุงน้ำนะคะ เป็นถุงน้ำที่อยู่ในเต้านมเรามันจะขึ้นเป็นเม็ดเหมือนเม็ดถั่วขาวนะคะ
ครับ
มันจะขึ้นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเวลาเราไปเอ็กซเรย์ทุกครั้งที่คุณหมอเขาบอกว่า ถึงเวลากำหนดนัดให้มา ตรวจ อัลตราซาวด์มันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะจาก1จุดก็เป็น2จุด3จุดมันขึ้นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะตอนนี้
อืม
แต่ตอนล่าสุดเนี่ยพอมีโควิด เราไป เอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ไปอีกเลยนะคะก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร คุณหมอบอกว่า มันมีน้ำถ้าเกิดมันมีน้ำมีหนองไหลออกมาที่หัวนมเราอะค่ะ
ครับ
ให้รีบมาหาหมอนะเพราะว่า มันเป็นสีเนื้อนมเราอะค่ะ ข้างในที่เวลาเอ็กซเรย์สีเนื้อมันเปลี่ยนนะคะคือถ้าเปรียบเทียบก็คือถ้า ถ้าเป็นหมอทั่วไปเขาก็จะฟันธงเลยว่าเป็นมะเร็ง
ครับ
ถูกไหมคะเป็นมะเร็งที่เต้านมเป็นมะเร็งที่มันกินผิวหนังไปเลยอะค่ะแต่นี่คือ คุณหมอก็ถามเจ็บไหมมีหนองไหลไหมมีอะไรไหม คุณหมอที่เอ็กซเรย์และคุณหมอที่ตรวจเราเขาก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะแต่ทำไมมันก็ไม่เป็นอะไรแต่ว่าสีมันเปลี่ยนแต่ก็คือตอนเนี้ยยังเป็นการเฝ้าระวังอยู่แต่ยังไม่ได้ฟันธงว่าเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่านี่นะคะ
อืม
แต่ว่ามันก็ เหมือนกับที่เราเอา ไม้ร้อนๆนะคะ ไปนาบที่ตัวทาสนะคะ
อืม
ถ้าพูดถึงว่ามันเกิดแผลผุพอง แต่ว่าเราก็เป็นแผลเป็นรอยที่นมแต่ว่าไม่เป็นมะเร็ง ใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าเราก็ยังฟันธงไม่ได้ว่าเราเป็นมะเร็งหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บ เราเอา ไม้ไปแทงอวัยวะเพศเขาเนี่ย มัน ปัจจุบันเราเจอที่ตกต้นมะม่วงแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะที่ยังมีชีวิตอยู่ที่เป็นตอนนี้นะคะ ก็คือก้นของเราอะค่ะแต่ไม่ใช่เป็นที่อวัยวะเพศนะคะเป็นที่ก้นค่ะ ก้นเป็นเนื้องอก รอบวงก้นเลยค่ะไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวคราวหน้าจะส่งให้พี่ทอฟฟี่ดูนะคะแต่ว่า มันจะไม่ใช่ลิสีดวงนะคะแต่ว่ามันจะเป็นเนื้องอกนะคะมันจะงอกอ้อมรูทวารเลยค่ะ
ขึ้นมาเอง
แล้วมัน ขึ้นมาเองค่ะมันจะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันก็แดง มันทำให้เวลาเราขับถ่ายเนี่ยเราจะทรมานมาก คือเราจะต้องเข้าห้องน้ำเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยค่ะเพื่อที่จะคือเราไม่สามารถที่จะเบ่งออกได้ค่ะต้องควักออกเองอะค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะเจ็บจะปวดก็คือทุกวันนี้ก็คือรอให้โควิดมันซาแล้วเราก็ พยายามพาแม่ทำบุญเรื่อยๆแล้วก็หลังจากนี้ก็จะหยุดเพื่อที่จะรักษาตัวเองในทุกๆเรื่องอะค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีไปอุดรเดี๋ยวผมให้ไปเจออาจารย์ส่วนตัว
ตอนนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่าหนึ่งเราเป็นมะเร็งหรือเปล่าสองเราเป็นมะเร็งที่รูทวารหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะมันเป็นงอกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของบ่วงกรรมใช่ไหมคะบ่วงกรรมที่เราทำมา เสร็จแล้วปุ๊บการที่เราไปดูถูกแม่นะคะในอดีตชาติ เราดูถูกแม่ทุกอย่าง เราบอกแม่ว่าทำไมแม่ไม่รู้จักแต่งตัวไม่รู้จักที่เราหาให้นะคะ ปัจจุบันก่อนที่เราจะกลับมาอยู่อุดรเนี่ยเราโดนคำติฉินนินทาทุกอย่างนะตอนที่เรามีแฟนทอมใช่ไหมคะ
ครับ
ถูกกีดกันถูกใส่ร้าย ว่ากล่าวด่าทอ พีคที่สุดคือมีพี่ที่รักกันมากเลยค่ะอยู่หนึ่งคน ถึงขั้นที่ คือเราเป็นลูกคนเดียวใช่ไหมคะ เราสามารถตายแทนเขาได้เลยอะค่ะคือเรารักพี่คนนี้เขามาก แม่เขาตายเรานี่ยอมที่จะแบบว่าโดนไล่ออกจากงานเลยนะคะเพื่อที่จะแบบว่า ไป อยู่ดูแลช่วยเขาเพราะเขาเหลือตัวคนเดียวนะคะ พ่อก็ตาย แม่ก็ตายน้องชายก็ตายแบบเนี้ยค่ะ เราก็แบบว่า เป็นส่วนหนึ่งแบบว่าคอยปลอบใจปลอบประโลมเขาทุกอย่าง เราให้ใจเขาไปหมดทุกอย่างอะค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ กลับกลายเป็นว่าคนที่เรารักที่สุดแทงข้างหลังเราอะค่ะมันก็เลยเกิดทำให้เราหลุดปากสาปแช่งเข้าไป โดยที่แบบว่า ก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับ อดีตชาติด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันก็จะมีคนที่เขาไม่เข้าใจเราณตอนอดีตชาติว่าทำไมเราถึงด่าแม่เพราะเราหวังดีก็จะมีคนเขาด่าเขาสาปแช่งเรากลับกลายไปว่าพอชีวิตปัจจุบันเนี่ยค่ะไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราก็ไปสาปแช่งเขา โดยที่แบบ มันพลั้งปากไปอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แต่ว่า ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตดวงวิญญาณ ที่เราได้ลบหลู่เข้าไป ขอให้เขามาร่วมอนุโมทนาบุญ ให้การเล่าในครั้งนี้ เป็นธรรมทาน และเป็นวิทยาทาน ให้กับทุกคน
สาธุครับ
อย่าเผลอผิดค่ะแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว อย่าทำ เพราะการที่เราทำไปแล้วมันไม่สามารถที่จะย้อนคืนเวลากลับมาได้ ไม่อยากให้ทุกคนหลงผิด แบบที่เราทำ เพราะว่าเราน่ะรักพี่เขามากใช่ไหมคะ
ครับ
แต่วันหนึ่งพอเราได้ย้ายตำแหน่งงานแต่เราต้องได้กินเงินเดือนที่ต้นสังกัดใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบว่า เหมือน เปรียบเทียบคือเราเรียนต่อด้วยแล้วเราก็ทำงานไปด้วยเรียนเสริมอาชีพนะคะ แต่ว่าก็มีการดูถูกดูแคลนว่า ทำไมไม่ไปกินเงินเดือนที่นู่นทำไมต้องมานี่อุ้ยโดนสารพัดเลยค่ะช่วงนั้นเหมือนแบบ คนร้อยคนรุมเราคนเดียวอะค่ะ
อืม
คนทั้งสำนักงานนะคะปากต่อปาก ไอ้เราก็แบบ คือไม่ไหวแล้วนะตอนนั้น ก็ได้จะโทรปรึกษาแม่แม่ก็บอกว่า ให้ใจเย็นๆอดเอาท่องไว้พุทโธพุทโธใจเย็นๆเอาน้ำเย็นเข้าลูบ ขออนุญาต ในคำพูดบางคำนะคะอาจจะพูดไม่สุภาพนะคะเพื่อการเล่า
ครับ
ให้สมจริงนะคะก็คือว่า
ครับ
คือมันจะมีเขาเรียกว่า อาตีว่าเหมือนแผนกหนึ่งนะคะแล้วก็ขออนุญาตเล่าชื่อพี่เขาเป็นอักษร พยัญชนะตัวเดียวนะคะ
ครับ
ก็คือว่า พี่ที่เรารักที่สุดก็จะมีพี่ออ่างกับพี่ตอเต่า มีอะไรเนี่ยก็คือเราก็จะดูแลกันแต่ปรากฏว่าสองคนเนี้ยพี่ออ่างกับพี่ตอเต่าเนี่ย เป็นสองคนที่ทำให้มันเป็นจุดพีคขึ้นมาให้เรื่องราวมันใหญ่โตโดยที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ จนเรารู้ เรานี่ได้แต่คับแค้นใจ ร้องไห้ ไปร้องไห้ที่ริมแม่น้ำโขงอะค่ะ แล้วก็ไปตะโกนบอก ฟ้าดินเป็นพยาน บาดาลเป็นพยานสายลมเป็นพยานพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพ ข้าพเจ้านางสาวมณิสาเดชหงษ์ทำอะไรไม่ดีรู้เรื่องเกินใครทำไมถึง ได้รับผลกรรมขนาดนี้ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ใครไม่ว่าจะทำกรรมกับข้าพเจ้าขอให้มันชิบหายวายวอด ให้มันเจอกับ ข้าพเจ้าร้อยเท่าพันเท่า เราก็ได้แต่พูดแบบนี้นะคะ แม่ก็บอกว่าใจเย็นๆอย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดี
อืม
อยากเอาขี้ไปปาหน้าบ้านมันแต่เราก็พูดแบบนี้
ครับ
ด้วยความที่โมโหเราไปทำอะไรเราทุ่มเททุกอย่างแต่ทำไมลับหลังถึงเป็นอย่างนี้
อืม
มีช่วงหนึ่งที่มันเป็นชุดพักเหมือนแบบว่าวันหยุด ก็เลยไปช้อปปิ้งกันที่ห้างประสิทธิ์ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เราก็ไปแผนกผงซักฟอกใช่ไหมคะมันก็จะมีผงซักฟอกยี่ห้อหนึ่งที่ไม่ใช่ถุงแต่เป็นกระป๋อง
ครับ
ไอ้เราก็เลยเหมือนเปิดดูว่าทำไมได้น้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยไปเปิดดูอ้าวทำไมเขาไม่ซีนไอ้เราก็เหมือนกับพูดกับพี่ต่อเต่าอะค่ะว่า เอาทำไมเขาไม่ซีนอย่างเงี้ยถ้าคนมันหัวหมอถ้าคนมันขี้โกงอะ แล้วถ้าเกิดมันเทใส่แล้วหยิบกระป๋องที่เยอะกว่าเอาไปจ่ายอะทำยังไง
อืม
ไอ้เราก็พูดอย่างนี้เฉยๆนะคะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้รับ เขาเอาเราไปโฆษณา ทั้งสำนักงาน ว่าเราขโมยแฟบ ขโมยผงซักฟอก เรามันถึงขั้นเข้าตาจนขโมยผงซักฟอกขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
สิ่งที่เราได้รับ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะนี่
ครับ
เจอทุกอย่าง สิ่งที่เรารู้ เราไม่รู้หรอกค่ะเขาจะพูดกันในสำนักงานใหญ่แต่เราอยู่สาขาย่อย วันไหนที่เราเข้ามาสำนักงานสาขาย่อยก็จะมีคนที่เขาหวังดีเขาก็เล่าให้เราฟัง เราก็ได้แต่นั่งร้องไห้ ทำไมเราเจออย่างนี้ทั้งที่แบบว่าต่อหน้าเราเขาก็ทำเป็นปกติอย่างนี้นะคะ
อืม
เราก็ได้แต่แบบหลุดเผลอปากไปพูดทุกครั้งที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารจากเขาเราก็จะสาปจะแช่งจะพูดทุกครั้งอย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะพี่ต่อเนี่ย ขอให้มึงที่หายวายวอด กูเจอแบบไหนขอให้ลูกมึงเจอยิ่งกว่ากูลอยเข้าฝั่งเต้า จนพูดแบบนี้นะคะพี่โซฟี่แต่ว่าต้องขอโทษ
ครับ
ดวงวิญญาณในที่นี้ด้วยก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดออกมาแบบนั้น เพราะมันเป็นการคับแค้น ในหัวจิตหัวใจของคนคนหนึ่งที่โดนกระทำ
ครับ
พี่เขาก็ไม่เหลือใครใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาก็มีแฟน ตอนนั้นก็คือยังปกติกันใช่ไหมคะแรกๆที่ตอนแม่เขาตายใหม่ๆเขาก็มีแฟนก็ยังไม่ได้มีลูก แต่พอถึงจุดนี้มาเราก็สาปก็แช่งเขาตลอดก็สาปก็แช่งเขาตลอด พอถึงจุดหนึ่งแฟนของเขาอะ อยู่เฉยๆก็เป็นโรคหัวใจวายตาย แฟน ของพี่ต่อเต่าเป็นโรคหัวใจวายตาย ไอเราก็เอ้า พอเรารู้ข่าวเราก็เอ้ย เราก็อยากไปขอขมาแต่แม่ก็ไม่ให้ไป แม่ไม่ให้ไปเหยียบอีกเลยอะค่ะก็คือเราโดนกระทำแม่ก็รู้ตลอดแม่ก็เจ็บปวดอยู่ในใจเหมือนกันกับเรา
อืม
แม่ก็สงสารเราก็คืออะไรก็ช่างแกจะไม่ให้ไปเหยียบจังหวัดนั้นอีกเลยอย่างนี้นะคะ
ครับ
เสร็จปุ๊บ ไอ้เราก็ได้แต่แบบว่า ได้แต่มองฟ้าแล้วก็บอกว่า พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้หนูนะแต่ว่าหนูก็ขออโหสิกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำกับหนูแล้วกันหรือว่าพี่ไม่ได้ทำก็หนูต้องขอโทษอะไรหนูก็พูดลอยๆไปนะคะ
ครับ
เสร็จปุ๊บอ่ะ ผ่านไป4 ปี 5 ปีเราก็ได้ยินข่าวอีกว่า อยู่เฉยๆพี่ต่อเต่าแกก็เป็นมะเร็ง แกเป็นมะเร็งตอนที่แกมีลูกคนที่สองตอนคือแกมีลูกแล้วหนึ่งคนพอลูกคนที่สองคือแกกำลังตอนนั้นไม่แน่ใจว่าแกกำลังจะคลอดหรือแกตั้งท้องอยู่แล้วแฟนแกก็ตาย
ครับ
แกก็เหมือนแบบว่า ไม่เหลือใครแล้วอะค่ะพ่อแม่อะไรก็ตายหมด ก็แกก็อยู่กับแม่แฟน แล้วก็ เหมือนแบบว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เสร็จสักพักนึงเราก็ได้ยินข่าวว่าพี่เขาเป็นมะเร็งไอเราก็ได้แต่ถามข่าวว่าเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นเราก็คอยอยากเป็นห่วงอยากไปเยี่ยมอยากไปแบบว่า อยากไปตัดอโหสิกรรมกับเขานู่นนี่นั่นแต่ว่าในที่สุดก็คือ
ครับ
สุดท้ายแล้ว พี่แกก็เสียชีวิตอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นเหมือนอย่างที่เราพูดอย่างนี้นะว่าลูกเขาเจ็บช้ำ โดยที่เด็กเขาไม่รู้เรื่องแต่ว่ามันอาจจะเป็นที่ปากเราอย่างนี้นะ กลายเป็นว่าลูกเขาก็ไม่เหลือใครอย่างนี้นะคะก็คือไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่ ก็คือเด็กสองคนนี้ก็ยัง คนนึงตอนนั้นยังอยู่อนุบาลอยู่นะคะณปัจจุบันนี้น่าจะเข้าอนุบาลอีกคนนึงก็ยังอยู่ประถมอยู่เนี่ยค่ะก็เป็นว่าญาติพี่น้องทางแฟนเขาเลี้ยงอย่างนี้นะคะ
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมวันนี้เราถึงได้มาเล่า แต่เราก็พูดลอยๆตลอดว่า พี่ต่อเต่า ถ้า เราจะจบกันหรือหลุดพ้นกันจริงๆ ก็ขอให้เรื่องเล่านี้เป็นวิทยาทานและเป็นธรรมทานขออนุญาตเล่า แล้วก็ขอให้พี่เขาอนุโมทนาบุญในการเล่าในครั้งนี้แล้วก็ขอให้พี่เขาไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดีที่ชอบนี่นะคะ
สาธุครับ
ค่ะก็คือแบบเราก็ไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้นะคะพี่ท๊อฟฟี่แต่ว่า
ก็ด้วยความโกรธแค้น
มันเป็นความแค้นของคนนะคะ
เนาะ คนเรามันพอหมดทางที่จะต่อสู้แล้วอะเขาบอกว่า เนี่ยสิ่งที่เป็น อาวุธสุดท้ายก็คือจิตเนี่ยน่ากลัวที่สุดนะ
ใช่ค่ะ
เรา สาปแช่งเราด้วยแรงที่เราแบบ แค้นเนี่ยมันส่งผลนะเพราะว่าผมเคยได้ยินอาจารย์โอเล่พูด แล้วมันก็นี่แหละครับอย่างที่บอก คุณเปิ้ลก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันก็จะติดกรรมกันไป แล้วก็มันก็ผูกกันไปไม่จบไม่สิ้นก็เนี่ยตอนนี้
ใช่ค่ะ
เราก็อาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเจอและเผชิญอยู่เนี่ยมันเป็นผล
ใช่ค่ะ
ของการ สาปแช่งเขาวันนั้นทำให้เขาวิบัติหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้แต่เรา
แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยนะคะ
อืม
ที่ออ่าง แฟนก็ติด แฟนก็โดนจับ
ครับ
เขาเรียกว่าโดนจับว่าเหมือนทุจริตในการสอบอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นว่าคลี่คลายกันแล้วแต่ว่าณตอนนั้นที่เราสาปแช่งไปนะคะ
อืม ครับ
ก็โดนจับทุจริตในการสอบไปเหมือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีพี่ๆอีกหลายคนก็คือไม่ว่าจะเป็นระดับอันนี้ก็ติดคุก5 ปีณตอนนั้นเราได้ยินข่าวก็เหมือนชิบหายกันไปหมดนะคะ
อ่าครับ
ก็ติดคุกกันเรื่องทุจริตแล้วก็จะมีพี่คนนึงก็มี คนขี่มอไซค์ปาดหน้าในสำนักงานตัวเองออกรถมาใหม่ขับรถพุ่งชนกำแพงสำนักงานเนี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเราก็ เราไม่รู้ว่ามันเป็นที่เราหรือว่าอะไรยังไงแต่คนที่เกี่ยวข้องกับเรา ในสิ่งที่เขาประเดประดังทำกับเรา
กระทำเรามา อืม
เขาโดนกันหมดเลยอะค่ะ
ได้รับผลกันหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ
อืม โอ้น่ากลัว <chuckles> โอ้ย
ก็เลยอยาก เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะไม่อยากให้ทุกคนหลงผิดทำแบบนี้
ครับ สาธุครับดีครับ
เพราะทุกวันนี้ก็พยายาม กรรมเราก็ต้องรับไปแต่เราก็พยายามทำบุญสร้างกุศล เท่าที่เรามีเรี่ยวมีแรงสามารถทำได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ ดีใจมากๆที่ได้ไปร่วมบุญใหญ่ กับคุณท๊อฟฟี่กับอาจารย์กับพี่ส้มในครั้งนี้คือเป็นบุญที่สุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
สาธุครับ
จะขอรับใช้พระพุทธศาสนาแล้วก็ ช่วยเหลือพระพุทธศาสนาแบบนี้สืบต่อไปค่ะ
สาธุครับเดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันเดี๋ยวถ้าไปอุดรพี่เปิ้ลเดี๋ยวผม
ค่ะ
ทักไปบอกนะจะได้มานั่งคุยอาจารย์มานั่งเจอกัน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นงานบุญงานใหญ่ๆบางทีเราอาจจะไม่ได้โฟกัสหรือลงรายละเอียดกันมากแค่ทักทายกันก็โอเคแล้วเนาะ
โอ้แค่นี้ก็ปลื้มปิ่มมากแล้วค่ะทุกคนเป็นกันเองอาจารย์เป็นกันเองพี่ท๊อฟฟี่เป็นกันเองพี่ส้มก็เป็นกันเองทุกคนไม่มีใครถือตัวแบบโอ้ยดีใจมากค่ะได้แค่ได้สัมผัสนิดหน่อยหรืออันนี้ก็
<laughs>
รู้สึกปลื้มปิ่มที่สุดแล้วนะคะ
ได้งั้นเดี๋ยวเจอกันนะพี่เปิ้ลนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ได้เดี๋ยวเจอกันครับครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ
ค่ะขอบคุณทุกคนที่รับฟังค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ผวาศาตร์